ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าเป็นยังไงคะวันนี้เรียกว่าจริงๆซีรีส์ของเราประสบความสำเร็จมากแม้กระทั่งแบบรอบ special ก็ยังบัตรขายหมดในเวลารวดเร็ว
ก็ดีใจ ดีใจแทนน้องๆด้วย เพราะว่า คือน้องๆเองก็คงแบบว่าคาดหวัง เราเองก็คาดหวัง แล้วก็เมื่อเห็นการขายบัตรหมดเนี่ย รู้สึกว่าเราก็ส่งทุกๆอย่างมาถึงฝั่ง ฝั่งฝันเพราะว่าเราคนทำงานอะเนอะ
อืม
ก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาดีที่สุด ไปถึงฝั่งอย่างดีที่สุด แล้วก็ทำทุกอย่างแบบเต็มร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นงานที่มันประสบความสำเร็จ
อืม
ทุกคนชื่นชอบอ่านคอมเมนต์ต่างๆ แล้วรู้สึกว่าคอมเมนต์เหล่านั้นน่ะมันเป็นพลังบวกให้กับเรา ไม่ว่าจะแบบงานต่างๆ ที่จะบอกว่าบ้านดาวเหนืออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกว่าเออมันคือ fulfill การเติมเต็มของของคนทำงาน แต่สำหรับในส่วนของน้องๆนี่คือแบบน่าจะเต็มที่กันมากๆค่ะ ก็คงจะแบบน่าจะดีใจกันสุดๆ
อืม อ่าเรียกได้ว่าปีหน้าอย่างนี้เราจะแบบว่ามีแบบจัดเต็มกว่านี้อีกไหมคะ
มันก็คงต้องต่อ <laughs> คงถอยหลังไม่ได้ แต่ว่าเวลาทำก็คือ ติ๊กก็พยายามจะทำให้มาตรฐานเนี่ยเป็นเหมือนเดิม แล้วก็ค่อยๆมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วย พยายามจะอุดรอยรั่วทุกรู ทุกรู ก็คือเราก็พยายามอ่านคอมเมนต์นะว่าอะไรที่เราขาด อะไรที่เราเกิน อะไรที่รู้สึกว่าเขายังต้อง คนดูต้องการจากเรา คนดูยังต้องแบบว่าชื่นชอบแบบนี้ สไตล์นี้ หรือมีคอมเมนต์อะไรมาเนี่ยเราพยายามจะเอามาพัฒนา เอามาปรับปรุง เอามาแก้ไข และเอามาแบบเป็นส่วนผสมในการที่จะทำก้าวต่อๆไป ไม่ว่าในเรื่องของงานเบื้องหลังของน้องๆ หรือว่าจะเป็นงานของซีรีส์เรื่องใหม่ๆที่จะพัฒนาเกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเอาไปต่อยอดกับคอมเมนต์เหล่านี้ได้ว่า เอ้ย เราขาดอะไรไปบ้างนะ เขาชอบอะไรกันนะ แนวทางเป็นแบบไหน ชอบสไตล์ไหน ชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้รู้สึกว่า เออ มันเป็นพลังบวก ที่เมื่อเราไปอ่านแล้วรู้สึกว่าทุกคน enjoyment กับเรา ทุกคน enjoy กับงานของเรา ตรงนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นพลังบวกที่ดีอะค่ะ
อืมที่เห็นแน่ๆคือสำหรับปีหน้าคือแฟนมีตของทิมมี่กับเจน่า
อือหือ
เราจะแบบรูปแบบมันจะฟูขนาดไหนคะ
เด็กเล่นซะใหญ่เชียว <laughs> ต้องบอกว่า โอ้ ตอนแรกที่เราว่า เออ จะเป็นแฟนมีตค่ะ แล้วก็ไปไปมาๆนะคะ สองสาวของเราขึ้นแบบประกาศเลยทันทีว่าแฟนคอน
อ๋อ
อีแม่ก็งงมากค่ะ <laughs> ว่า
อ่า
อ้าว ตกลงจะเป็นรูปแบบนี้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือก็แบบว่า อ่ะ จะเป็นรูปแบบไหนเราก็จะทำให้มันเต็มที่
อ่า
ใน ใน ในรูปแบบของที่จะจัดเป็นแฟนมีตก่อนให้เขา แต่ว่าก็จะเป็นผสมในรูปแบบของคอนเสิร์ตเล็กๆให้กับเขาด้วยค่ะ
ได้ เรียกได้ว่างานนี้ก็จะมีทั้งแบบว่าขนมาเต็ม steam เลยไหมคะพี่ติ๊ก
ด้วยความเป็นติ๊ก
หน้าผมจัดเต็ม
ด้วยความเป็นติ๊กอะเนอะ ที่มันลงมาขนาดนี้แล้ว เราก็คงแบบต้องไปต่อแบบเต็มที่
อ่า
ก็ลุยเต็มที่ว่าใครชอบแบบไหน มีอะไรเซอร์ไพรส์ หรือจะทำแนวไหนเนี่ย รับรองว่าจะต้องแบบว่าให้ทุกคนแบบได้ ได้รู้สึกว่า ตื่นตาตื่นใจและตื่นเต้นไปกับโปรเจกต์ของเรา
อ่า อ่าแสดงว่าเราก็จะว่าแฟนๆต้องวอร์มนิ้วแล้วก็เก็บเงินรอเลยไหมคะเร็วๆนี้
เตรียมตัวรอเลยค่ะ เพราะว่าจะจะเริ่มปล่อยบัตรกันแล้ว เพราะว่าด้วยด้วยความสวีทของเขาทั้งคู่ <laughs> แบบว่าแล้วเหมาะกับธีมในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่เราจะมีงานนะคะ
เออ
เป็นจะเรียกเป็นแฟนคอนดีหรือเป็นแฟนมีตดี เอาเป็นผสมกันเนี่ยค่ะ สองอย่างเนี้รู้สึกว่าเราจะทำให้มันเต็มที่ ให้มันยิ่งใหญ่ให้มันอลังการสมกับที่ทุกคนรอน้องๆ
อ่าค่ะ
ค่ะ แล้วพยายามจะเติมเต็มตรงนั้นให้แบบดีที่สุดค่ะ
แล้วอย่างนี้แบบว่าเรื่องสอง
เรื่องสองทำอยู่เก็บตังค์หน่อยสิหลายหลายอย่างมากเลยไม่ให้เก็บตังค์เลยเนี่ย
เออ
ก็ยังมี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 โปรเจกต์ให้น้องๆนะคะ แล้วก็น้องๆในบ้านทุกคนด้วย แล้วก็ของจินนี่เจนน่าเองก็มีโปรเจกต์มีซีรีส์ต่อ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้กำลังเลือกว่าเราจะเอาเรื่องไหนลงก่อนหลังดี เพราะว่าเราก็พยายามจะสะสมนิยาย
เออ
พยายามที่จะแบบ เอ๊ะ เราจะเอานี้ลงก่อนไหมนะ จะเอาอะไร จริงๆ แต่น้องมีมีมีเรื่องที่จะลงแล้วเรียบร้อย
แสดงว่าพี่ติ๊กมีในใจให้จินนี่กับเจน่าแล้ว
มีแล้ว
เออ
มีแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้บอกตอนนี้ เพราะว่าอยากจะรู้แบบว่า เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมีงานในการแถลง ไลน์อัพ
อ๋อค่ะ
อีกทีหนึ่งว่า ไลน์อัพของของเราเนี่ยบริษัท
ของบ้านนอตเลยใช่ไหมคะ
ของบ้าน North Star เนี่ยค่ะ
แสดงว่ามันจะไม่ได้มีแค่จินนี่เจน่าแปลว่าเราจะมีโอกาสเห็นมิวเรเน่ในเรื่องแยกด้วยไหมคะ
ก็ไม่รู้เนอะ ถ้าเห็นเห็นลูกๆติ๊กในบ้านเนี่ย ติ๊กว่าติ๊กต้องทำให้ลูกๆในบ้านติ๊กเนี่ยมีงานทุกคน ติ๊กจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อืม อืม
ก็จะเก็บรายละเอียดให้เขาทุกคนเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขามามาอยู่บ้านเราแล้ว เขาจะต้องไม่เสียใจแล้วก็ไม่ผิดหวัง
อ่าแปลว่าแบบเราอาจจะปีหน้าก็น่าจะมี plan ของมิวเน่ด้วยเหมือนกัน
ก็ก็มี plan กันค่ะ
แฟนๆละบางคนลุ้นว่าเอ๊ะมันจะเป็นจักรวาลต่อเนื่องหรือว่าเรื่องใหม่อะไรอย่างนี้พี่ติ๊กพอแบบ spoil นิดๆได้ไหมคะ
โอ้ยอยาก spoil <laughs> แต่ก็อยากให้ไปดูในไลน์อัพแต่ว่าปีหน้าเนี่ยก็ plan plan ไว้ว่าก็ไม่ต่ำกว่าห้าเรื่องอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหแปลว่าเราจะทั้งปีเลยปะคะ
ก็ทั้งปีค่ะ
อันนี้นี่รวมในส่วนของ Four Elements
รวมรวม โฟร์ อีด้วย คือก็ โฟร์ อี เนี่ยก็คือสี่ แล้วก็มีต่ออีกประมาณสัก ก็ก็ให้ครบทุกคู่ค่ะ
อ่ะงั้นขออนุญาตถามพี่ติ๊กในส่วนของ Four Elements หน่อยว่าเอ่อแต่ตอนนี้ได้ที่แบบมี announce ในการประกาศออกมาว่าตอนนี้ทางเราเป็นผู้ดูแลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อือหือ
ในส่วนการถ่ายทำตอนนี้มันได้ดำเนินต่อไปยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ในส่วนของรายละเอียดที่ทั้งทางฝั่งของตัวน้องเองนะคะ ทางฝั่งตัวค่ายที่ที่เอ่อ ทางค่ายที่เขาแบบว่ามีมีคอนฟ lict กันอยู่เนี่ยเขาก็ก็ก็เคลียร์หลังบ้านกันไปนั่นเป็นส่วนของเขาแต่ในส่วนของของด้านบริษัทของเราที่ดำเนินการต่อคือในการถ่ายทำซีรีส์ก็ยังมีการดำเนินต่อไปแล้วก็เห็นน้องประกาศแล้วเนอะว่าจะกลับมาถ่าย
อืม อืม
โฟร์ อี
อืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ก็ก็ตามนั้นแต่ว่าเรื่องหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องของของทาง
การจัดการของ
ทางการจัดการนะคะในส่วนของเราเนี่ยจัดการตามความประสงค์ของน้องเรียบร้อยแล้วว่าน้องต้องการแบบไหนนะคะแต่ว่าในส่วนของหลังบ้านของน้องกับอีกทางบริษัทเนี่ยให้เป็นส่วนของหลังบ้านของเขาซึ่งอันนี้ที่เป็นอยู่ในส่วนของการทำงานเบื้องหน้าที่จะต้องแบบว่า go on ต่อไปและแน่นอนว่าโปรเจกต์ Four Elements เนี่ยมันจะต้องดำเนินต่อไปแล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิม plan เหมือนเดิมในการที่จะออกอากาศในการที่จะดำเนินเรื่องทุกอย่างยังเหมือนเดิม
เรียกได้ว่าแฟนๆ โฟร์ อี ก็คือเตรียมรอรับชมได้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็หนึ่งรอรับชมได้เลยต้นปีนี้ก็เริ่มฉายกันแน่เอ้ยต้น
ต้นปีหน้า
<laughs> มันจะจบแล้วต้นปีหน้านี้ค่ะอีกไม่ไม่กี่เดือนอ่ะเดือนเดียวก็จะต้นปีละ
อ่า อ่ะ ใช่ อีกไม่กี่วันนี้
อีกไม่กี่วันก็จะต้นปีแล้วก็คือก็เตรียมรับชมในต้นปีหน้านี้ได้เลยค่ะแล้วก็ค่ะ
อ่า เห็นบอกว่ามีแบบก่อนที่จะได้รับชมเราอาจจะได้มีกิจกรรมอะไรสำหรับแฟนๆบ้านวาทินวานิชก่อนหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็ก็มีก็มีแบบอาจจะเชิญเชิญพี่ๆสื่อทุกคนเชิญเอ่อแฟนคลับทุกคนของทุกคู่ทุกบ้านนะคะก็เราอาจจะมีเป็นเอ่อเป็นอีเวนต์เล็กๆนะคะในการเปิดบ้านก่อน
อ่า เล็กๆจริงเหรอคะ
เล็กๆก่อนค่ะ <laughs> ในการเปิดบ้านแนะนำสี่พี่น้องกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
อ่า อืมอันนี้พี่ติ๊กพอจะแบบบอกวันหรืออะไรหรือ spoil วันได้ไหมคะ
ก็ถ้าว่างกันนะคะถ้าไม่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 ผิดโผไม่ผิดแผนที่ในเรื่องคิวของน้องๆแล้วก็ในการจองสถานที่ต่างๆก็เชิญนะคะวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้ค่ะ
โอ้
กับเปิดบ้านของวาทินวณิชด้วยค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าอ่าสุดท้ายแล้วให้พี่ติ๊กฝากแฟนๆด้วยค่ะสำหรับทั้งงานวันที่สิบเอ็ดแล้วก็ไลน์อัพที่จะเกิดขึ้นของ North Star ด้วยค่ะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะเพราะว่าก็ยังมีอีกหลากหลายเรื่องหลากหลายอรรถรสนะคะที่จะมารอแบบว่าในปีหน้าทั้งปีให้เติมเต็มให้เติมอิ่มการชมซีรีส์แบบกันจุกๆกันไปเลยนะคะก็มีหลากหลายสไตล์ก็รอดูว่าในไลน์อัพปีหน้าเนี่ยทางบริษัทนะคะจะประกาศว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างอีกนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังประกาศไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา
อือฮึ
<laughs> แต่ว่ามีให้กับน้องๆทุกคนแน่นอนค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องแนวไหนใครเหมาะกับอะไรเนี่ยค่ะอันนี้อาจจะต้องขอช่วงไลน์อัพในปีหน้าที่จะประกาศกันแต่ว่าถ้าใครว่างก็ชวนนะคะถ้าอย่างที่บอกว่าไม่ผิดโผผิดแผนในการหัดจัดหาสถานที่ก็ดีนะคะหรือว่าจะในเรื่องของคิวต่างๆถ้าลงตัวก็คือวันที่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะไปโปรล็อกด้วยกันค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ